สวัสดีครับ ผมชื่อนายศักรินทร์นามสกุลดาวชัย รหัส 561150014 ชื่อเล่นชื่อเหน่งครับ คณะครุศาสตร์เอกพละศึกษาครับผม
สวัสดีครับกับผมนายชญานนท์นามสกุลกาตะชื่อเล่นอาร์ตรหัส 561166043วิชาเอกภาษาไทยครับ วันนี้กับผมก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนเหน่งนะครับว่าในการอัดวิดีโอของตัวเองลง YouTube เป็นครั้งแรกนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับในวันนั้น ก็ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับผมสำหรับผมก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ที่จะต้องได้อัดวิดีโอการแนะนำตัวเองนะครับ ที่จะต้องเอาไปอัปโหลดลง YouTube อีกนะครับ เพราะ ตอนนั้นกระบวนการตอนนั้นก็ต้องสมัคร Gmail ต้องไป ลงทะเบียนใน YouTube และก็อัปโหลดลงอีกนะครับ ตอนแรกก็ทำไม่เป็นครับ ก็ใช้เวลามากพอสมควรอยู่นะครับ แต่ว่าพอทำไปทำมาก็รู้สึกว่าง่ายนะครับ ก็ ตอนแรกก็ ตอนที่แนะนำตัวนะครับ ในวิดีโอก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าการอัดวิดีโอลง YouTube แน่นอนครับ มันต้องมีคนเข้ามาดูไม่มากก็น้อยนะครับ หรืออาจจะไม่มีเลย แต่ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ในการที่ต้องอัดวิดีโอของตัวเองลง YouTube นะครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ก็รู้สึกอายๆนิดหน่อยนะครับ ในการที่ต้องอัดวิดีโอลงให้คนอื่นได้ดูนะครับ และต้อง รวบรวมของเพื่อนๆอีกต้องเอามาส่งอาจารย์อีกครับ ก็รู้สึกว่างานก็ตอนนั้นก็วุ่นวายครับ ก็รู้สึกว่าแต่ก็รู้สึกสนุกดีครับในการทำงานวันนั้น เพราะว่าเราทำงานเป็นกลุ่ม ส่งเป็นกลุ่มไม่ได้ส่งคนเดียวนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าทำให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้น แต่สำหรับการอัดวิดีโอนะครับ ผมก็รู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขไปกับมันครับ
ครับแล้ววันนั้นที่ได้อัดวิดีโอนี่คือ เป็นกลุ่มแล้วก็เดี่ยวนี่ได้ไปทำที่ตรงไหนบ้างครับ
ครับผมสำหรับเป็นกลุ่มนะครับในการอัดวิดีโอที่ถามเกี่ยวกับอาชีพนะครับ ก็ได้ไปถามคนขับรถ ที่หน้ามอนี่แหละครับ ก็ถามว่าในการขับรถแต่ละครั้งในการที่เขาทำงานอาชีพนี้เขารู้สึกเป็นยังไง ในการขับรถเขาได้รายได้กี่บาทต่อครั้งในการเหมาและมีลูกค้าเยอะไหมครับ ก็ไปถ่ายวิดีโอก็ได้ประมาณ 9 กว่านาทีนะครับ ก็รู้สึกดีนะครับที่เราได้ไปถามความรู้สึกของคนที่มีอาชีพแล้วในการทำงานว่าเขาลำบากหรือไม่ลำบากหรือว่าเป็นยังไงนะครับ ผมก็รู้สึกว่าการที่เราได้รู้เกี่ยวกับอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็ทำให้เราที่จะมีความรู้เอามาคิดพัฒนาตัวเองได้นะครับ และสำหรับในการถ่ายวิดีโอแนะนำตัวเองก็ถ่ายที่หอนะครับ ก็ถ่าย ตอนแรกก็ถ่ายได้ไม่กี่นาทีหรอกครับ ก็ประมาณ 2-3 นาทีก็รวบรวมคำพูด รวบรวมแต่ละครั้งก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ก็เลยเอาคำพูดแต่ละครั้งที่ไม่เหมือนกันมารวบรวมกัน แล้วก็ถ่าย ก็หลายรอบนะครับ ประมาณ 4-5 รอบก็จนกว่าจะได้ 5 กว่านาทีก็เยอะมากครับ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ แล้วก็ต้องมาอัปโหลดลง YouTube แล้วก็เอามาลงใน Gmail ส่งอาจารย์อีกครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นในการทำงาน บางครั้งก็รู้สึกว่ามันยากมันวุ่นวายนะครับ แต่เราก็ทำงานด้วยความสนุกสนานครับผม
อ่า ครับแล้ว เพื่อนเองนี้ได้เคยเอาวิดีโออย่างนี้ได้อัดแล้วเคยเอาลง YouTube แบบนี้เปล่าครับหรือว่าได้เป็นครั้งแรกในวิชานี้เลยครับ
ครับผมก็ ครั้งแรกเลยนะครับสำหรับการเอาวิดีโอของตัวเองลง YouTube นะครับ เพราะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้นะครับว่าจะลง YouTube ยังไงทำยังไง แต่อาจารย์ก็ที่นี่ในอบรมก็สอนเกี่ยวกับวิธีลง YouTube ตอนแรกก็นึกว่าจะยากครับ แต่พออาจารย์อธิบายก็รู้สึกว่ามันง่าย ก็รู้สึกว่าเราอาจจะได้เอาวิดีโออันอื่นลงอีกนะครับ ก็รู้สึกว่าอาจารย์ได้สอนเกี่ยวกับสิ่งที่เราไม่รู้ความจริงสำหรับเรามันยากแต่ความจริงแล้วก็ทำก็ไม่ยากเท่าที่ควรนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นวิดีโอที่สำหรับผมก็ภาคภูมิใจเหมือนกันนะครับ ที่ได้ทำวิดีโอนี้ลงใน YouTube และเกี่ยวกับวิชานี้ด้วยนะครับ
แล้วคิดว่าวิดีโอที่ลงนี้คิดว่าจะมีการอัดวิดีโอต่อหรือเปล่าเพราะว่าจากที่ได้สอนในรายวิชาไปคือมีการอัดวิดีโอแล้วสามารถทำให้ตัวเองนั้นมีรายได้จากวิดีโอของตัวเองจากยอดวิวที่ดูนะครับ
ครับผมสำหรับการที่วิดีโอจะลงต่อหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับรายวิชาครับ ถ้าอาจารย์สั่งงานมาก็สงสัยก็ควรจะได้ลงต่อแล้วครับ แต่ถ้าให้ทำเป็นรายได้ผมก็ยังทำไม่เป็นนะครับ ดูวันนั้นก็ยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ก็เลยว่าไม่ทำดีกว่าครับ ไม่ขอเสี่ยงดีกว่าครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้จริงนะครับ ต้องศึกษาก่อนรู้นะครับ ถึงจะทำได้ แต่ถ้าเป็นสำหรับอาจารย์บอกให้ส่งหรือให้ลงก็อาจจะมีวิดีโอหลาย ๆ วิดีโอได้ลงอยู่นะครับ ก็ถ้าได้ทำอีกก็เต็มใจทำครับ เพราะตอนนี้ทำเป็นทำอะไรก็ ทำถูกวิธีหมดแล้วนะครับ ไม่รู้สึกตื่นเต้นเหมือนครั้งแรกแล้วครับผม
นะก็ถือว่าเป็นวิชาหนึ่งที่แล้วความสัมพันธ์กับเพื่อนในกลุ่มอย่างเงี้ยครับที่เราได้ร่วมกันทำงานครับเป็นยังไงบ้าง
ครับผมสำหรับกลุ่มผมก็ตอนแรกมาวันแรกผมก็ไม่พูดไม่คุยกับใครสักคนเพราะไม่รู้จักนะครับ แต่พอเขาก็เรียกผมเป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับ ผมก็รู้สึกว่าต้องคุยกับคนอื่นเพื่อที่จะเพราะว่าเขาจะต้องส่งงานมารวบรวมไว้กับเราต้องสร้างมนุษยสัมพันธ์ไว้กับเขาก็รู้สึกว่าเราก็ได้สร้างความสัมพันธ์มากกว่าเพื่อนของเอกครับผมก็ มากกว่าเพื่อนในเอกของตัวเองนะครับ ก็ไปสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนเอกอื่น ก็รู้สึกว่าคนเราก็มีหลายคนไม่จำเป็นต้องรู้จักแต่ในเอกแต่เราต้องรู้จักหลาย ๆ คนไว้เราต้องมีเพื่อนเยอะๆไว้เพื่อที่จะช่วยกันหรือดูแลกันนะครับ ก็รู้สึก มีความสุขครับสำหรับการที่ได้เจอเพื่อนใหม่ๆครับผม
ครับก็เป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกของเพื่อนเองนะครับที่ได้อัดวิดีโอของตัวเองนั้นลง YouTube เป็นครั้งแรกเองครับ
ครับผม
โอเคครับก็พวกเราก็จบ การสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ